5 4 3 2 แอคชั่น
เฮ้ยฟ้าสวัสดี
อ้าวเฮ้ยซัน
อืม
วันนี้มีเรียนด้วยเหรอ
มีเดี๋ยววันนี้เรียนจิตวิทยาด้วย
อ๋อจิตวิทยา
อืม
วิชาเรียนรวมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว วันเนี้ยโคตรซวยเลย เราต้องส่งงานกลุ่มเว้ยแล้วไอ้คนที่ต้องส่งงานอ่ะเสือกแม่งเพิ่งตื่น โดนอาจารย์หักคะแนนเลย
อืม
อย่างเซ็งอ่ะ
แย่นะ
เฮ้ย เราพูดอะไรให้อึดอัดใจวะเนี่ย
ไม่มีอะไรเว้ยคิดมาก
เออโทษทีวะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
อืม คือเราได้ยินมาเหมือนกันนะเว้ยเรื่องไหนอ่ะ
ไอ้ไนท์เหรอ
อืม คือ เมื่อวานเพื่อนเราแม่งก็นั่งคุยกันเว้ย
อืม
แต่เราว่าแม่งมันไม่เกี่ยวเลยเว้ยแบบ คนอะไรแม่งจะเป็นตัวแทนของความซวยได้เว้ย
เออใช่ใช่ เราว่าไนท์ไม่คิดมากว่ะ แล้ว
จริง
ส่วนตัวแกคิดไงวะเรื่องไนท์
แล้วว่าไม่วะเรา ว่าไนท์ก็น่ารักดีออกไม่เห็นเกี่ยวเลยกับความซวยอะไร ถ้าซวยแม่งต้องซวยกันหมดทุกคนเลยวะ
ใช่
เออใครๆแม่งก็ซวยได้เว้ย
เออ ทำไม
มีเรื่องจะให้ช่วยอะไรเหรอวะ
มีอะไรก็ว่ามาดูจากท่าทางแล้วท่าทางว่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่าง
กูว่ากูชอบไนท์วะ
จริงเหรอ
ไนท์มีแฟนยังวะ
เอาจริงๆชอบไนท์จริงใช่ไหม
เออดิ เราคิดมานานเลยเว้ยเรื่องเนี้ยแบบจริงจังเลยอะ
เออ
อืม
เราก็ว่าแล้วแกต้องชอบไนท์
ขนาดนั้นรู้ได้ไงวะ
ไม่รู้ว่าเราดูออก
เฮ้ย
จริง
โอ้ เราก็ไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะเว้ย แล้วว่าตอนถ้าเราแอบมองไนท์มันคงไม่มีใครเห็นเลยเว้ย
ๆมันมีคนเห็นจริงๆไม่รู้แล้วกันเราว่าเราดูออกอะ
เออ
แล้ว ถ้าแกเข้ามาคุยแบบนี้แสดงว่าแกต้องมีอะไรให้เราช่วย ใช่ไหม
เออ จะจีบไนท์แบบจริงจังแล้วแบบ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะทำไงดีวะ
อืม
เออแล้วนี่เดี๋ยวแม่งใกล้วันเกิดไนท์ด้วยไม่รู้จะทำอะไรให้เลยเนี่ย
เออนั่นดิใกล้แล้วนี่หว่า
อืม
ต้องการอะไรไหมครับ
ช่วย เดี๋ยวฟ้าช่วยไปหาแบบ ที่ไหนที่ไหนแบบชอบให้หน่อยได้ปะวะเราว่าจะแบบ เราว่าจะทำอะไรบางอย่างให้อ่ะ
ใครชอบเหรอ
เออ
อืม
แบบน่าจะเซอร์ไพรส์หน่อยวะ เพราะว่าเห็นแบบช่วงนี้ไนท์แบบเครียดๆเราอยากให้ไนท์แบบมีความสุขหน่อยวะ
ใช่ใช่ แกดูจริงจังว่ะ
จริงจังดิ
ถ้าแกจริงจังงี้เดี๋ยวเราช่วยแกเอง
เออ
เดี๋ยวเราบอกทีว่ายังไงเมื่อไหร่
โอเคเฮ้ยขอบคุณมากเลยฟ้าเว้ย
ไม่ต้องห่วงดีแล้วแหละช่วงนี้ไนท์มิ่งแย่ๆอยู่ว่ะ
อืม
ถ้าได้คนร่าเริงแบบแกมาอยู่ด้วยคงดีอะ
ขนาดนั้นเลยวะ
จริงเราไม่ได้ชมเราพูดจริง
โอเค
อืม
เฮ้ยแต่เพื่อนเรามาเลยวะขอบคุณมากเลยฟ้าโอเคโอเคเจอกัน
เอ้ยได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอเคขอบคุณมากเว้ย
เจอกันเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีฟ้าว่าไง
อ้าวเฮ้ยซัน วันนี้ไม่เรียนเหรอ
ก็มีเรียนดิ
อืมเรียนอะไรวะ
เรียนจิตวิทยาตอนเช้าเนี่ย
วิชาเรียนรวมนี่หว่าแล้วนี่เพื่อนแกไปไหนหมดอะ
ยังไม่มาดิวันนี้มีส่งงานกลุ่มด้วย ตอนนั้นส่งต้นคาบไปดิ
เหรอ
ไอคนถืองานนี่ยังไม่มาเลย
อ้าว
ตื่นสายบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำ
อืม
อย่างซวยอ่ะไอ้กลุ่มนี้
อ้าวเหรอ
เออ เมื่อกี้พูดอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกคิดมากไม่มีอะไรครับ
ถึงเรื่องซวยนี่ ก็ได้ยินเรื่องไนท์มาอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อเรื่องไอ้ไนท์เหรอ แล้วแกคิดไงเรื่องไอ้ไนท์วะ
คิดว่ามัน ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไม่ใช่อย่างที่คนเขาพูดหรอกไม่ได้
อืมอืม
เออไม่ได้ฟังความอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุอ่ะ
อืมใช่เราคิดแบบนั้น
มันไม่ใช่เรื่องของคนใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่คนที่คิดแบบนี้มองว่าเป็นพวกขี้อิจฉาอย่างเงี้ย
อืม
เจอไนท์ก็ฝากบอกไนท์ด้วยแล้วกันว่าอย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลเห็นช่วงนี้แบบไนท์เออหน้าตาไม่สดชื่นไม่อะไรเลย
ได้ อืม ทำไม ทำไมดูแล้วเวลาพูดถึงไนท์นี่แกดูแสดงท่าทีเป็นห่วงเป็นใยมันจังวะ
ก็เป็นคนรู้จักกันก็เป็นห่วงเป็นใยไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อรู้จักเฉยๆไม่ได้คิดอะไร
รู้จักเฉย
ไม่ได้ชอบไนท์ใช่ไหม
ๆก็ ก็ชอบอยู่
นิดนึง
ไม่นิดแล้ว
<laughs> แม่อย่างนี้ต้องการอะไรให้เราเอ้ยต้องการให้เราช่วยอะไรหรือเปล่า
<laughs> ช่วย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 ก็ดี
อืม อ่าอยากให้ช่วยอะไรอะ
ช่วยทุกอย่างเลยช่วยไปคุยกับไนท์ให้หน่อย
<laughs> ได้เดี๋ยวช่วย ดีว่ะเราว่าถ้าเกิด ได้คนร่าเริงแบบแกมาอยู่ไกลไนท์ก็คงดีช่วงนี้มันยิ่งเครียดๆอยู่
จะจีบติดปะวะมึงคิดว่า
ก็ต้องขึ้นอยู่กับแกว่ะ แล้วสุดท้ายก็ต้องให้ไนท์มาตัดสินใจถ้าแกทำคะแนนดีๆก็คงติดนะ
อยู่กับไนท์นี่ไนท์ไม่พูดถึงมึงบ้างวะ
ไม่บอกได้ปะ <laughs> ให้ลุ้นไปก่อนให้ลุ้นไปก่อนให้ลุ้นไปก่อนเดี๋ยวช่วยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่วย
กักนี่ว่ะกักนี่ว่ะ โอเคโอเค
เออ
เฮ้ยเพื่อนกูมาแล้วไปละโชคดี
เฮ้ยโอเคโชคดีเจอกัน
เจอไนท์ฝากบอกไนท์ด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงครับ
ไหนของครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ฟ้า
อ้าวซันสวัสดีวันนี้มีเรียนเหรอ
สวัสดี มีเรียนครับ
วิชาอะไรอ่ะ
วิชาจิตวิทยาเบื้องต้น
เออน้องเรียนรวมเนี่ยว่าเออเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
โอ้เรามารอตั้งนานไม่รู้ดิเพื่อนยังไม่มาเลยวันนี้มีส่งงานด้วยไอ้คนถืองานก็ยังไม่มา โคตรซวยอ่ะ
อืม
ฟ้าเป็นไร เฮ้ย
เปล่า
เฮ้ยเราขอโทษนะ
เฮ้ยเปล่าอย่าคิดมากไม่มีไร
เฮ้ยเราขอโทษ
ไม่มีอะไรจริง
คือเราพอรู้มาเรื่องไหนอ่ะ
ๆเออแล้วซันคิดว่าไงอ่ะ
เราว่า มันคิดมากกันไปเองอ่ะเพราะไอซีมันก็แบบว่า ขี้ฉากันด้วยแหละ เราไม่อยากให้คิดมากอ่ะเออแล้วไหนเป็นไงบ้างอ่ะ
แหม
เอ้ยไม่ใช่ก็แบบว่าแบบว่าก็อยากรู้เฉยๆไม่อยากให้คิดมากไง
แหมถามนิดเดียวมาซะยาวยืดชนะความในใจเยอะอะดิ
ว่าไงพูดไป
นะ นะชอบไหนอะดิใช่ปะ
ว่า
อ่ะ
เออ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 ชอบก็ได้ จะไปบอกใครนะ
<laughs>
ว่าแต่ช่วยอะไรเราอย่างได้ไหมล่ะถ้ารู้แล้วเนี่ย
เรื่องไหนอะดิ ช่วยอยู่แล้วตอนไหนมันกำลังแย่มีคนร่าเริงแบบซันเข้าอยู่ใกล้ๆก็ดีเหมือนกัน
อ๋อพูดเกินไปป่ะเนี่ยเขินนะเนี่ย
เฮ้ย บ้าไม่เกินไปหรอกตกลงจะช่วยแต่ ไนท์จะเอาไม่เอาก็เรื่องของไนท์แล้วกันเนาะ
โอเคเฮ้ยขอบคุณมากๆเลย
เออ
ไอ้ เฮ้ยวันนี้เออเพื่อนเรามาพอดีอะเราไปก่อนนะ
เออเออโอเค
เฮ้ยอย่าลืมเรื่องที่ตกลงกันไว้นะขอบคุณครับ
เออไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
เฮ้ยไนท์
ช้าอะไรวะ
มึงเลิกคิดมากยังวะ
เรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องที่ซีมันกล่าวหามึงอะ
เฮ้ยไม่ได้คิดอะไรเว้ย
ไม่จริงอะ มึงอะโกหกกูได้นะเว้ยแต่มึงโกหกตัวเองไม่ได้หรอก กูรู้ว่ามึงอะรู้สึกผิดเว้ยที่ทำให้มันไม่มีงานส่งอะแต่มึงอะก็เอางานมึงให้มันไปแล้วไม่ใช่หรอ กูว่ามึงไม่จำเป็นต้องยอมมันอะ
เฮ้ยฟ้ามึงอะไม่เข้าใจกูหรอกเว้ย
ทำไมจะไม่เข้าใจวะกูเป็นเพื่อนมึงมา13 ปีนะเว้ยกูเป็นห่วงมึงอะ
เออมึงก็อีกคนมึงคบมา13 ปีแล้วอ่ะแรกมันก็ไม่ดีไม่กลัวซวยไงวะ
เอาอีกแล้วคิดอย่างนี้อีกแล้วพอเลยพอเลยเลิกคุยเรื่องนี้ เออ มึงแล้วที่บ้านมึงเป็นไงบ้างวะ
ก็ตอนนี้ก็แย่ๆนิดหน่อย
เฮ้ยอย่าบอกนะเว้ยว่าบ้านมึงอะอยู่ในสถานะจำศีลอีกแล้วอะ
จำติดอะไรวะ
เอ้าก็เรื่องที่บ้านมึงไม่ยอมคุยกันเลยไงเพราะว่าตอนนั้นน้องชายมึงไอเนดอะแม่งเก็บตัวอยู่แต่ในห้องเว้ยเพราะว่าทำยางลบหายหาไม่เจอแค่เนี้ย
เออบ้านกูก็แปลกที่มึงว่าไอเน็ตน้องกูมันติดเกิน
กูว่ามันก็พอกันทั้งคู่อะ
เออไม่คอนสดใสร่าเริงเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออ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 